ยินดีต้อนรับสู่ challenge อาหารจานเล็กกลางและใหญ่ที่ทุกคนชื่นชอบ ตอนนี้เรามาดูกันว่าใครจะได้อะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งกล่องก็เท่ด้วย ฉันโชคดีจัง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห ฉันได้ขนมแล้ว ดูนี่สิ เครื่องกดหมากฝรั่งที่มันใหญ่มาก โอ้ย เอมิลี่ตาเธอแล้ว ใช่แล้ว ตาฉัน เพื่อนๆดูนี่สิว่าหมากฝรั่งเยอะแยะแค่ไหน เวนดี้เธอโชคไม่ดีเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงเธอได้เริ่มก่อน ก็ได้ไม่เศร้าก็ได้ อย่างน้อยก็มีเรื่องดี แต่ว่าจะออกมาได้ยังไงอะมันออกมาไม่ได้ ออกมาสิ โอ้ไม่นะ นิ้วฉันติดอยู่ในรู ช่วยฉันด้วยทำยังไงดี ก็ได้เดี๋ยวฉันช่วย เป็นไง อีกนิดเดียว ไม่ได้ผลนะ นิ้วฉันยังติดอยู่ งั้นเราต้องใช้มาตรการที่รุนแรง โอ้ไม่นะ มันได้ผลจริงๆเหรอ คิดว่าอย่างไงล่ะ เอาไปสิ กินให้อร่อยนะ โอ้ไม่นะนิ้วฉันติดอีกแล้ว เอาไหมแซมรู้ไหมแค่ล้อเล่นนะฮะ มาลองกันเถอะ อร่อยมากๆเลย อยากลองทุกสีเลยล่ะ รสชาติไม่เหมือนกันแต่อร่อยมากๆลูกโป่งก็เจ๋งด้วย เฮ้ย หวังว่านิ้วจะไม่ติดอีกนะ เอาล่ะได้เวลาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว อย่าใช้เลื่อยดีกว่านะ เอามาให้ฉันมันอันตรายนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันคิดว่าฉันมีเหรียญที่จะเอาหมากฝรั่งออกมาได้นะ ฉันมีกระเป๋าตังค์ติดตัวเสมอแหละ มาดูกัน หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็หมุน หมากฝรั่งออกมาแล้ว อยู่นี่เองหมากฝรั่งสีเขียว ที่ฉันอยากลองมาก อร่อยจัง ลูกโป่งก็เจ๋งด้วย งั้นไปกันต่อ อะไรอะมีแค่เหรียญเดียวเองเหรอ ให้ตายทำยังไงต่อดีเนี่ย โอ้ ฉันมีไอเดีย หมากฝรั่งก็เหมือนดินน้ำมัน ทำไมไม่มาลองปั้นเป็นเหรียญกันล่ะ เอาล่ะ มาลองยัดเข้าไปกัน แบบนี้ ไม่มีอะไรออกมาเลย ต้องหมุนแรงกว่านี้ ให้ตาย เราต้องใช้มาตรการฉุกเฉิน ใช้เลื่อยไม่ได้ งั้นเราจะใช้ค้อน ใช่แล้วได้ผล หมากฝรั่งอร่อยจังเลย ลูกโป่งก็สดใสมาก แน่นอนว่าเสียงดีแต่ว่ายังป่าเถื่อนอยู่ดีแหละ พวกเธอไม่มีกระปุกออมสินกันงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย ใจเย็นๆ มันทำมาจากยาง ทำไมต้องทุบล่ะ แค่เอาจุกด้านล่างออกก็พอแล้ว นี่ไงเหรียญของเธอ อ๋อจริงเหรอ มันง่ายขนาดนั้นจริงๆอะขอบใจนะที่ช่วย ตอนนี้ฉันสามารถกินหมากฝรั่งได้มากเท่าที่ต้องการ และฉันอยากกินเยอะๆ เริ่มจากสีแดงแล้วก็สีเหลือง อร่อยมากเลย ไปกันต่อ โอ้โห พวกเธอดูนี่สิ มีหมากฝรั่งเยอะแค่ไหน ฉันมีเงินเยอะพอที่จะเอามันออกมาได้หมดได้ ตอนนี้ฉันสามารถเล่นกับมันได้ด้วยล่ะ และแน่นอนฉันจะเคี้ยวให้หมด และเป่าลูกโป่งลูกยักษ์ มันกำลังจะมาแล้วคอยดู โอ้ ฉันว่าอย่าดีกว่า มันใหญ่เกินไปแล้ว ให้ตาย ครั้งนี้ฉันได้ขนมเล็กนิดเดียว แค่เมนทอสขนาดธรรมดา พวกเธอดูนี่สิว่าฉันได้ใหญ่แค่ไหน มันเจ๋งไปเลย ใหญ่งั้นเหรอ เมื่อเทียบกับเมนทอสของฉัน ของพวกเธอก็แค่จิ๊บจิ๊บล่ะ ฮะ สาวๆหุบปากหน่อย ความอิจฉาเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะเป็นคนแรก ไม่ใช่แค่เมนทอสห่อเล็กนะ แต่ข้างในมีขนมแค่ชิ้นเดียวเองอะ แต่อย่างน้อยก็ได้กิน โอ้ยเย็นจังเลยอะ มีน้ำแข็งเกาะที่จมูกฉันด้วย ตลกจัง เอ้ย เธอทำคนอื่นลำบากนะ ไม่ยุติธรรมเลย โทษทีไม่ได้ตั้งใจ เวนดี้เป็นอะไร เปิดไม่ได้อะ อ๋อ ได้แล้วในที่สุด และขนมอยู่ไหน อ๋อ ฉันมีขนมชิ้นเดียวเหมือนกัน แต่ว่ามันใหญ่มาก กัดคำเดียวไม่หมดแน่นอน อร่อยจังเลย สุดยอด โอ้ อะไรกันเนี่ย มันคือรสมิ้นท์ ฉันรู้สึกหนาวเหมือนอยู่เมืองหิมะ ต้องรีบระบายลมหายใจออกมา โอ้ ชิ้นสุดท้าย ผลงานชิ้นเอกของฉันก็พร้อมแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเลื่อนจังเลยอะไรกันเนี่ย ฉันจะล้ม ไม่นะเค้กฉัน อ๋อ ดูเหมือนมีคนไม่พอใจเมนทอสของฉันแล้วแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะแซมตานายแล้ว เยี่ยมมากในที่สุด แต่กล่องของฉันใหญ่มากจนแทบยกไม่ขึ้นนะ แต่ฉันทำได้ นี่ไงขนมก้อนใหญ่ของฉัน ได้เวลาจัดการมันแล้ว แน่นอนว่าทั้งหมด อร่อยจังเลยหยุดไม่ได้แล้ว มันดีมากๆ แต่ว่าฉันรู้สึกหนาวแต่ไม่เป็นไร ฉันทนได้ โอ้ยหนาว อะไรกันเนี่ยสาวๆเรามีฤดูหนาวท่ามกลางฤดูร้อนมาเล่นหิมะกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีเลย รับนะ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้ เอานี่ไปเลยรับไป ความแค้นของฉัน พอแล้วนะพอ แต่ว่าต้องยอมรับมันสนุกมากเลย แน่นอนขอบคุณฉันไง ว้าวฉันไม่เคยเห็นแฟนต้าแบบนี้มาก่อนเลย ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเล็กมากๆส่วนฉันได้ขนาดกลางที่ไร้ที่ติ ไม่จริงหรอกตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือขวดใหญ่ๆของฉัน ดูสิ โอ้ยเจ็บนะ ช่างเถอะ อย่างน้อยฉันก็ได้ดื่มก่อน มาลองกัน โอ้นี่มันไม่ใช่แฟนต้ามันคือเจลลี่ เจ๋งยิ่งกว่าเดิมอร่อยมากๆด้วย ยำยำยำ ฉันชอบมากๆ เจ๋ง แต่ว่าไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ชอบมันนะ ผึ้งที่น่ากลัวตัวนี้ก็ชอบด้วย ออกไปนะจะทำอะไรเนี่ย เอ้ยมันขโมยแฟนต้าของฉันเอาคืนมานะพอได้แล้วนะเดี๋ยวนายทำให้มันกอดมันจะไปเรียกเพื่อนๆมานะแล้วก็มาขโมยขวดของฉันไปด้วย ให้ฉันกินน้ำส้มซ่าอย่างมีความสุขเถอะนะ วิเศษไปเลย ทุกคนลองหมดแล้วเหลือแค่ฉันต้องจัดการด่วน ว้าว ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหนนะ รสชาติก็วิเศษไปเลย มันหนืดมากด้วย ยำยำยำ โอ้โห ดูนี่สิ ดูเหมือนใยแมงมุมเลย เจ๋ง เหมือนมากๆ ทีนี้ก็ได้เวลาของหน้ากากสไปเดอร์แมน ถึงเวลากอบกู้เมืองของเรา ดูสิทุกคนว่าฉันทำอะไรได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะสามารถไต่เพดานแบบนี้ได้ด้วย เจ๋งอะ โอ้ ฉันไม่ควรเอามือออกจากเพดานเลย อร่อยจัง อ๋อ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย สิ่งเดียวที่ช่วยเธอได้คือขนมของฉันไม่ได้หกหมดนะ ใช่แล้วตลกจังเลยสไปเดอร์แมน แต่ว่าในขณะที่เธอกองอยู่กับพื้น ฉันจะกินขนมแสนอร่อยให้หมด กด subscribe ช่องของเรา แล้วเธอจะไม่พลาด challenge ที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ และมันยิ่งสนุกยิ่งขึ้น เพราะงั้นอยู่กับเราอย่าไปไหนนะ แล้วเจอกันใหม่